สวัสดีครับที่นี่คืออำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอสีชมพูห่างจากศาลากลางจังหวัด ขอนแก่นเดินทางระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยกิโลเมตรต้นๆนะครับ เป็นจังอำเภอที่อยู่ห่างไกล จากสำนักงานสัสดีจังหวัดและก็ศาลากลางจังหวัด พอสมควรนะครับ วันนี้ครับสำนักงานสัสดีจังหวัดขอนแก่นโดยท่านสัสดีจังหวัดขอนแก่นพันเอกมิตรประชารู้เจน และกำลังพลประกอบด้วยนะครับหน่วยสัสดีอำเภอในพื้นที่นะครับที่ไม่ติดภารกิจ ได้จัดกิจกรรมจังหวัดสัสดีจังหวัดเคลื่อนที่นะครับมาให้บริการวันนี้ได้โอกาสดีครับได้มาพบปะ กับลูกๆนะครับลูกๆหลานๆในพื้นที่ของอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้เป็นกิจกรรมสำคัญครับ ซึ่งจัดขึ้นที่โรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า กิจกรรมในวันนี้ที่ว่าเป็นกิจกรรมสำคัญเพราะว่า เป็นกิจกรรมที่เข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเสมาสีชมพู ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่มแห่งนี้นะครับ ห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณหนึ่งร้อย สิบกิโลเมตรนะครับโดยประมาณก็คือร้อยกิโลเมตรต้นๆวันนี้สำนักงานสัสดีจังหวัดขอนแก่น ได้ออกให้บริการสัสดีจังหวัดเคลื่อนที่โดยมีโอกาสได้มาพบปะลูกๆน้องๆโรงเรียนที่ในพื้นที่ของอำเภอสีชมพูจำนวน สิบห้าโรงเรียน นี่คือพื้นที่ด้านในของโรงเรียนบ้านวังเพิ่มนะครับซึ่งเป็นจุดรวมกิจกรรม ก็จะมองเห็นด้านข้างก็จะมีสัมภาระกระเป๋าที่ลูกๆนะครับวันนี้ เมื่อเข้าพบกิจกรรมเสร็จแล้วก็จะ ดำเนินการค่ายพักแรม โรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่มเรียนดีมีความสุข ลูกหลานของท่านคือคนสำคัญของเรา นายสุรศักดิ์เพียสุระผู้อำนวยการสพปขอนแก่นเขตห้าครับ นี่คือพื้นที่ของโรงเรียนที่จะจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ นี่คือสัมภาระสัมภาระของลูกๆบางส่วนเท่านั้นนะครับเพราะว่ามีจำนวนทั้งสิ้นอยู่สิบสองโรงเรียน อ่านี่คือลูกๆ บางส่วนนะครับนี่คือพื้นที่ของโรงเรียนบางบ้านวังเพิ่มแต่ว่าด้านใน ด้านในจะเป็นด้านที่จะกับกิจกรรมนะครับเป็นหอประชุม ถือเป็นโอกาสดีครับ โรงเรียนบ้านวังเพิ่ม วันนี้มีจำนวน สิบห้า โรงเรียนนะครับ ที่เตรียมตัวในกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งโอกาสอันดีนี้สำนักงานสัสดีจังหวัดขอนแก่น โดยท่านสัสดีจังหวัดขอนแก่น พันเอกมิตรประชารู้เจน พร้อมกับกำลังพลได้มาพบปะนะครับในการสร้างกิจกรรมสัสดีจังหวัดเคลื่อนที่ ขอบคุณครับ และนี่คือพื้นที่ของโรงเรียนบ้านวังเพิ่มนะครับ ที่จะจัดกิจกรรมพักแรมลูกเสือจำนวน สิบห้า โรงเรียนในครั้งนี้นะครับบริเวณนี้คือค่ายลูกเสือนะครับ อยู่อยู่ด้านใน กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับ และมีประโยชน์มาก เพราะว่ามีลูกๆโรงเรียนถึง สิบห้า โรงเรียนนะครับ ในการมาสร้างกิจกรรมร่วมกันในวันนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นเต็นท์อำนวยการสำหรับคุณครูนะครับนี่ก็จะเป็นเวทีกลางนะครับ เวทีกลางของบริเวณพื้นที่ของสวนลูกเสือนะครับ คณะคุณครูนะครับ คุณครูอาจารย์และก็ก็ได้เตรียมการในส่วนนี้ สิบห้า โรงเรียนนะครับ กิจกรรมนี้นี่คือบริเวณภายในพื้นที่ของโรงเรียนบ้านวังเพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นจุดสร้างกิจกรรมในครั้งนี้ ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมพักแรมลูกเสือนะครับ จำนวน สิบห้า โรงเรียน ซึ่งด้านในหอประชุมตอนนี้ คณะวิทยากรจากสำนักงานสัสดีจังหวัดขอนแก่น ก็ได้มาพบปะบรรยายพิเศษนะครับ ให้กำลังใจกับลูกๆ ซึ่งจะเป็นโครงการเดียวกันกับสำนักงานสัสดีจังหวัดเคลื่อนที่นะครับ วันนี้ถือเป็นโอกาสอันดี ซึ่งด้านในตอนนี้ก็กำลังบรรยายพิเศษอยู่นะครับ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ เดี๋ยวเราเข้าไปชมต่อเลยนะครับ
ศรีอยุธยานะครับชนะการกรุงเสือสิบหกปีนะครับถูกพม่าตีแตกนะครับ เราเสียกรุงสองครั้ง ในปีสองหนึ่งหนึ่งสองกับสองสามหนึ่งศูนย์
นี่คือบรรยากบรรยากาศทั่วไปนะครับ
ครั้งที่สองเราเสียกรุงให้กับพม่า
คณะคุณครูก็กำลังเตรียมสถานที่นะครับ
เอาผู้เอกราช
เนื่องจากจะใช้เป็นที่พักแรมที่นี่
ใช่ครับ ใครจำได้ครับตบมือตบมือหน่อยครับ พระเจ้าอะไรลูก พระเจ้าตากสินมหาราชตบมือหน่อย
ลูกๆโรงเรียนนะครับจากสิบห้าโรงเรียนนะครับค่ายพักแรมวันนี้
ทรงย้ายเมืองไปตั้งที่กรุงธนบุรี
ก็เป็นโอกาสดีครับ
กรุงธนบุรี
สำนักงานสัสดีจังหวัดขอนแก่นนะครับไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
มีชื่อเรียกว่าเมือง กรุงธนบุรีชื่อเรียกว่าไง
เดี๋ยวเราเข้าไปชมใน
ชื่ออะไรลูก
บริเวณหอประชุมเลยนะครับ
กรุงธนบุรีมีชื่อเรียกว่าเมืองอกแตก
ซึ่งตอนนี้ท่านพันเอกมิตรประชารุเจนสัสดีจังหวัดขอนแก่น
นะครับ ในรัชสมัยของพระองค์เนี่ย
กำลังให้เกียรติบรรยายพิเศษนะครับ
พระองค์อยู่ในราชสมบัติสิบห้าปี มีแต่การสู้รบนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยย้ายเมืองจากกรุงธนบุรีมาที่กรุงเทพ กรุงเทพก่อตั้งที่ไหนครับ ต่อได้ลูก ต่อได้ครับตอบได้ครับ ตอบได้ครับ ดูต่อได้ครับสองสาม สองสามอะไรครับ สองสามสองห้า โอ้เก่งมากเลย นะครับ เสร็จแล้วนะครับกรุง รัตนโกสินทร์นะครับ อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับเป็นเวลากี่ปีครับ สองสามสองห้าลบสองห้าหกแปดเหลือกี่ปี เหลือกี่ปี มีพระมหากษัตริย์สิบพระองค์ องค์สุดท้ายคือในหลวงรัชกาลที่สิบทรงพระนามว่า ทรงพระนามว่าอะไรครับ เอาให้ตอบได้ครับรัชกาลที่สิบ ให้ตอบได้หนึ่งร้อย ตอบได้เหรอ เอาลุกลุก ชื่อรัชกาลที่สิบชื่อ พระองค์ทรงพระนามว่า
ทีมงานเข้มขังนะครับสัสดีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ไหนใครตอบได้ครับในหลวงรัชกาลที่สิบทรงพระนามว่าอะไรครับ
ทีมงานสัสดีอำเภอหนองนาคำอำเภอหนองเรือและผู้ช่วยสัสดีจังหวัดนะครับ
วันนี้ประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วเนี่ย นะ สรุปแล้วนะครับเราเป็นราชธานีมาตั้งแต่ปีหนึ่งพันหกร้อย นะครับเจ็ดสิบแปด นะครับมี เมืองหลวงอยู่นะครับ ตั้งแต่กรุงสุโขทัย นะครับกรุงศรีอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วก็ยังจะอยู่ต่อไปอีก ยาวไกล เพราะนั้นจะเห็นว่ามหากษัตริย์กับทหารเนี่ย ทรงอยู่กับผู้คนไทยตลอดมาพระองค์ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณต่อพี่น้องคนไทย นะครับเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในหลวงรัชกาลที่หนึ่ง นะครับในหลวงรัชกาลที่ห้า นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันนะครับพระองค์ทรงเป็นนักพัฒนา นะครับ อ่า สืบสานและก็ต่อยอดนะครับจาก โครงการพระราชดำรินะครับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทรง นะครับ ทดลองใช้นะครับ ต่อไปครับ สไลด์ต่อไปครับ นะครับ ชีวิตของเรานะครับ เราเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่นักเรียน นะครับหน้าที่คุณพ่อหน้าที่คุณแม่หน้าที่คุณครู หน้าที่ทหารหน้าที่ตำรวจหน้าที่คุณหมอหน้าที่พยาบาลเพราะฉะนั้นทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ครับ ต่อไปครับ
ช่วงนี้ก็จะเป็นการบรรยายพิเศษนะครับข้อและก็แจ้งข้อราชการที่สำคัญ
นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่คนไทย
ซึ่งเป็นหนึ่งใน
ก็จะมีถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
โครงการของ สัสดีจังหวัดเคลื่อนที่นะครับ
นะครับ
ของสำนักงานสัสดีจังหวัดขอนแก่น
นะ เมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ ยี่สิบ ต่อไปครับ ใครเคยเห็นหนังสือสองเล่มนี้ครับยกมือครับ ใครเคยเห็นหนังสือเล่มนี้เมื่อกี้คุณครูถามว่า เราได้เรียนวิชาหน้าที่พลเมืองหรือเปล่านี่ฮะ วิชาหน้าที่พลเมืองเล่มแรก ของประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้น คนไทยจะมีหน้าที่ในเรื่องของ การพิทักษ์ผืนแผ่นดินไทย การจงรักภักดี นะครับ หน้าที่ต้องเรียนหนังสือ หน้าที่ต้องเสียภาษี นะครับหน้าที่ต้องเป็นทหาร เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ต้องเป็นทหาร ผู้หญิงก็เป็นทหารครับ ผู้หญิงก็ต้องเป็นทหารเมื่อเวลาสงคราม เกิดสงครามขึ้นทุกคนไทยทุกคนต้องทำหน้าที่เป็นทหาร ไม่มียกเว้น กระเทยก็ต้องเป็น ทอมก็ต้องเป็น นะครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับ บทพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่หกนะครับ แม้หวังตั้งสงบ จงเตรียมรบไว้พร้อมสัน ศัตรูก้าวมาประจัน จะอาจสู้มิพลูสลาย เพราะฉะนั้นการที่เราจะมี ผืนแผ่นดิน มีประชากร มีอำนาจอธิปไตยนะครับ มีรัฐบาลอยู่นะครับเราต้องเตรียมกำลังให้พร้อม นะครับ มีวิธีในการป้องกันประเทศ
นี่คือกิจกรรมดีๆนะครับของสำนักงานสัสดีจังหวัดขอนแก่น
ป้องกันภัยคุกคาม นะครับ
ตามโครงการสัสดีจังหวัดเคลื่อนที่นะครับวันนี้
ให้พรั่งพร้อมอยู่เสมอ
ก็มีโอกาสดีครับ
นะครับเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเกิดสงคราม
ได้ออกพบปะ บริเวณชุมชนชุมชนบ้านบางเพิ่ม
ไม่ว่าจะเป็นสงครามสู้รบกัน หรือสงครามเชื้อโรค
ซึ่งวันนี้ มีกิจกรรมลูกเสือจำนวน
หรือสงครามสาธารณภัยต่างๆ
สิบห้าโรงเรียนนะครับ
ก็ถือว่าเรียกว่าภัยสงครามหรือภัยคุกคามนั่นเองต่อไปครับ